อร่อยมากเลยอะไรวะ
เธอกินหมดแล้วเหรอ ส่วนจานฉันเนี่ย กินเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักทีอ่ะ
เฮ้ย แปลกๆแล้ววะ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Miside นะครับ เกมที่มันเกี่ยวกับอะไรไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูด้วยกันนะครับ เปิดข้อความดาวน์โหลดเวอร์ชัน
สวัสดี ฉันชื่อมิตะนะ เธอชื่ออะไรเหรอ
โอเค ชื่อ Otosama
ยินดีที่ได้รู้จักนะ
ไม่เห็นพูดชื่อเลยอะ
ครั้งก่อนฉันรีบมาก จนเผลอทำที่นี่เละเทะไปหมดเลยอ่ะ เธอช่วยฉันหน่อยได้ไหม
ก็คือทำเละเองก็จะต้องมาเก็บให้ด้วยโอเคเก็บยังไงวะ ปึ๊บ เดี๋ยวผมจะเน้นเล่นไปเลยนะครับ เก็บนะครับ เก็บเสร็จแล้ว
ว้า ว ขอบคุณเธอมากๆเลยนะ
วันที่2แล้วเร็วมาก
นี่ท้องฉันร้องแล้ว ฉันหิวจังเลย
อือฮึ
เธอช่วยซื้อวัตถุดิบสำหรับทำซุปไก่ให้ฉัน
ได้เลยดิ
ว้าว นี่แหละที่ฉันต้องการเลย
ซื้อแบบรวดเร็วไง
เอาล่ะ เรามาทำอาหารด้วยกันเถอะ
ทำอาหาร ปึ๊บผมเล่นผมไปเร็วนิดนึงนะ เพราะว่าผมเป็นคนที่แบบว่า เร็วเกินไปนะครับ ชึบ ชอบเนื้อๆนะครับ น้ำเดี๋ยวค่อยว่ากัน วันที่5เฮ้ย
วันนี้ฉันว่าจะซื้อทีวีแบบพกพาซะหน่อยล่ะ อันเล็กๆที่มีเสาอากาศ เหมาะที่จะพกไปเดินเล่นได้เธอเล่นเกมหาเงินเพิ่มได้นะ
เล่นเกมหาเงินเพิ่มได้ด้วย
เธอช่วยฉันเล่นเกมหาเงิน เราซื้อทีวีให้ฉันหน่อยได้ไหม
โอ้ my god เกมอะไรดีวะเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ เป็นเทปนะครับ ชึบ โอเค แล้วไงต่อ อ๋อ ชิปเหรอ ฟึบ ฟึบ ต่อให้ตรงนะครับ ได้ยังอ่ะมิต้า ทีวีเธอเครื่องเท่าไหร่เนี่ย เช พอยังอ่ะมิต้า
ยอดเลย ตอนนี้เธอมีเงินพอ
ซื้อทีวีเครื่องเล็ก ฟึบ
ว้าว ขอบคุณนะ
วันที่10ละ
อะเธอกลับมาแล้ว นี่ ที่หวีผมของฉัน เธอช่วยหาให้ฉันหน่อย ลองดูตรงโต๊ะข้างเตียงก่อนนะ ฉันน่าจะวางมันไว้แถวๆนั้นแหละ
หวี
เหมือนจะไม่อยู่ มันต้องอยู่สักที่นึงช่วยลองหาที่อื่นหน่อยนะ อย่าไปเปิดเตาอบดูก็พอ เพราะว่าฉันไปเปิดดูมาแล้ว
อย่าเปิดเตาอบนะ เฮ้ย มีดนะครับ เป็ด อันนี้ได้ตุงนะครับ ได้ตังค์ได้ตังค์ติดไลน์มาเยอะ ปึ๊บ เฮ้ย
นี่ฉันบอกแล้วไงว่าอย่าไปเปิดดูนะ หันหลังไปเลยนะฉันจะรีบทำความสะอาดเรียบร้อย
ไม่ คือไม่ได้ตั้งใจจะเปิดเว้ย
ไปหาตรงอื่นกันต่อเถอะ
มือมันไปเดิน ไปเดิน
ช่วยลืมสิ่งที่เห็นก่อนหน้านี้ไปนะ
เรื่อยนะครับ มือไปเดิน มือไปเดิน
เธอเจอมันแล้วเก่งจังเลยถ้างั้น เราจะทำอะไรกันต่อ
วันที่20ละ
สวัสดีนะ คราวก่อนเธอช่วยฉันได้มากเลยแต่ว่าทีวีนั่นน่ะมันเจ๋งมากเลยนะแต่มันก็พังเร็วสุดๆไปเลยอะยังไงก็ เธอมาช่วยฉันย้ายตู้เสื้อผ้าหน่อยมันหนักมากเลย
ได้เลยมิตะ ไหนวะ เคเรียบร้อย
ขอบคุณมากๆนะรักที่สุดเลย
33
เอ๊ะนี่แค่วันเดียวเองนะทำไมฉันคิดถึงอยากให้เธอมาหาฉันบ่อยๆจัง
ฟึบ กล่องของขวัญ นะหนู
นี่ให้ฉันเหรอขอบคุณมากๆเลยขอบคุณจริงๆนะ
วันที่37นะครับ
นี่ฉันลองมาคิดดูแล้วนะ
หืม
ฉันอยากเจอเธอตัวจริงจังเลยแต่มันคงเป็นไปไม่ได้ขอบคุณมากนะที่เธอคอยมาช่วยฉันตลอดทุกวันเลยฉันเองก็อยากตอบแทนเธอบ้างจังฉันนึกอะไรดีๆออกแล้ว
นี่แหละความผมว่าความบรรลัยมันอยู่ตรงเนี้ย ความชิบหายอ่ะ คือ
ตอนนี้
เอ้า
เธออยู่กับฉันแล้วลองวางโทรศัพท์ลงสิ
อ่ะมันดึงเราเข้าไปในเกมอย่างนี้เลยเหรอวะ อยู่แล้วครับ เนี่ยเกมมันต้องเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ให้ผมไปเล่นเกม 2D อยู่นะครับ เฮ้ยแต่ผมชอบเกมนี้ตรงที่แบบภาพมันสวยนะครับดูดิ คือมันฮิวใจมากอะแต่ว่าผมว่าเนื้อเรื่องในเกมมันไม่น่าจะฮิวใจหรอกนะ จากที่ผมแบบไปดูมาคร่าวๆนะ เขาจะทำอะไรอะ สวยละ ทุกคนครับ ห้องครัวหรือเปล่า เฮ้ยนี่ห้องอะไร ไม่มีภารกิจบอกนะครับเดี๋ยวเราเดินมั่วๆไปก่อน ต้องเริ่มต้นด้วยการเปิดเครื่องก่อน อ๋อ เวอร์ชันมันเก่าเกินไปเป็นเวอร์ชัน 1.5 ต้องนำวัสดุไปวางที่เครื่องสแกนมีมีดเอ้ยไม่ใช่มีอะไรไม่รู้นะครับ น่าจะต้องตามหาจากห้องน้ำก่อนนะครับ เนี่ยอันที่1นะครับ เฮ้ยเหมือนเห็นอะไรแวบๆผมไม่เกี่ยวผมเผลอไปเห็นนะครับผมไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนะครับ ผมรู้แค่ว่ามันสีชมพูเหลืออะไรไม่รู้นะครับปากกาป่ะวะปากกากับช้อน ปากกามันก็น่าจะอันนี้ไงดินสอนะครับ ช้อนก็น่าอยู่ห้องครัวเดี๋ยวเราไปดูในห้องครัวนะครับ ช้อนเหรอนี่ไงช้อน ไป แชร์เสร็จแล้วกดเปิดเครื่องเหรอ กดปุ่ม พร้อมรันแล้วโอเคพร้อมรันแล้วลุยนะครับ นั่นไง รู้สึกได้ถึงว่า <laughs> ความชิบหายกำลังมาหาผมแล้ว เสียงอะไรในห้องน้ำวะ อ๋อต้องเข้าตรงนี้นะครับ วาร์ป โอ้โห เกิดข้อผิดพลาดพลังงานไม่เพียงพอ restart พลังงาน ทำยังไงล่ะ ในห้องนี้มันมืดไปนะครับเข้าไม่ได้อุ้ยออกไม่ได้ด้วยเฮ้ยปล่อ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 ยเฮ้ย bug bug เฮ้ยทุกคนผมโดนเกม bug เอ้าเอ้า เฮ้ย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  โอ้ทุกคน ผมอยากจะบ่นมากเลยนะครับเมื่อกี้นี้มัน bug ครับในห้องนั้นนะมันห้ามเข้าซึ่งมันเนี่ยถ้าเข้าไปแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยเราต้องรีบออกเลยครับเมื่อกี้ผมดันลึกเข้าไปงานมันเลยติดบั๊กประตูนะครับ เราต้องเล่นใหม่หมดเลยโคตร <laughs> เฮ้ย ไป ไม่ค่อยทำไมผมรู้สึกไม่ค่อยกลัวเลยวะ แต่จริงๆถ้าใครดูผมมาแบบบ่อยๆนะมองแล้วไม่เห็นเลย ต้องไปเปิดฟิลก่อนนะ แต่ใครที่โดนดูผมมาบ่อยๆจะรู้ว่าผมกลัวนะครับผมเป็นคนขี้กลัวนะครับ แต่ก็ มันน่าจะยังไม่ถึงช็อตนะครับที่ผมน่าจะกลัว ทำไงต่อไม่มีแบตเตอรี่ต้องตามหาแบตเตอรี่เหรอ ไฟเข้าได้ยัง มองไม่เห็นฉันเหรอ อยากเล่นกันไหม เฮ้ย หยิบมานะแบตเตอรี่ ปึ๊บ มันมีตุ้งแช่ปะ ไม่มีตุ้งแช่นะครับ เฮ้ย คุณคือใครคุณคือใคร เอาแล้วไง ไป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  โผล่มาตรงเฮ้ยมีมือนะครับเขาโบกมือทักทายเรานะครับ หยิบมา ปึ๊บ เหลืออีกฟิลหนึ่งปะ โอเคใส่ไปก่อนนะครับ ชึบ คุณคือใคร หมดยังอ่ะ เหลืออีกฟิลหนึ่งนะครับผมไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนห้องน้ำมันไม่น่าจะมีแล้วนะครับ เสียงอะไรวะนั่นไงตรงทีวี ก็เริ่มบิวแล้วนะครับเริ่มบิวให้เรากลัวนะครับแต่ผมยังเฉยๆอยู่นะ ยังไม่ถึงขั้นกลัวมากนะครับ ปึ๊บ ใส่ไป น่าจะครบแล้วนะเอาขาดอีกหนึ่งเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อมันอยู่ในตู้เย็นใครจะไปรู้วะ เริ่มละ เริ่มมีอาการละ ผมอะ <laughs> อ๋อตรงนี้นะครับ เรียบร้อยผมใส่เรียบร้อยแล้วกด กึก ไปวาร์ปนะครับ อันนี้เวอร์ชันอะไรอ่ะ 1.9 โคตรหลอนเลย โอ้โห สวยงาม เนี่ยมันต้องเป็นแบบนี้นะครับฮิวใจนะครับเกมฮิววะ
ในที่สุดเราก็ได้เจอกัน ฉันตื่นเต้นจังเลย ฉันรู้ว่าเธอคงมีคำถามเต็มไปหมดแต่ ก็อย่างที่เธอเห็น ฉันสร้างอุปกรณ์สุดวิเศษนี้ขึ้นมาเพื่อพาเธอมาฝั่งนี้
อะไรวะเนี่ย
แต่ไม่รู้ทำไม
ตกใจหมด
เธอถึงดันไปโผล่ในเวอร์ชันอื่น ฉันก็เลย แต่เรื่องมันยาวน่ะ ยังไงก็ตาม ฉันดีใจที่ได้เจอเธอนะ
เออ แต่ที่หลังมาก็ โอ้โห มางี้เลยเหรอวะเดี๋ยวขออนุญาตไม่มองนะครับเดี๋ยวบินมามิตะ ขออนุญาต คุยด้วยหน่อยนะ ฉันมาเข้ามาในเกมได้อย่างไร
งั้นเดี๋ยวฉันจะอธิบายให้ฟังนะ
อืม
แล้วเธอก็มาโผล่ที่นี่เข้าใจไหม
อ้าว เข้าใจอะไรวะ
งั้นไม่เป็นไร ที่สำคัญคือ ตอนนี้เราอยู่ด้วยกันแล้ว
อ๋อคิดบวกนะ แล้วถ้าฉันอยากกลับบ้านล่ะ
เธออยากกลับแล้วเหรอ ฉันก็พาเธอกลับได้นะ แต่แล้วฉันล่ะ อยู่ต่ออีกนิดนึงไม่ได้เหรอ
เธอคือมิตะเหรอ
ใช่แล้ว ส่วนเธอก็คือ
Otosama ใช่ อันนี้คอมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตถามไปทุกอย่างที่มันถามได้ถามหมดเลยนะครับ คอมนี้ใช้งานได้ไหมหรือมันเป็นแค่แบบของตกแต่ง
ใช้ได้สิ ทุกอย่างที่นี่ทำงานเหมือนกับโลกของเธอเลย
อืมอุ้ยแต่พอมีภาคไทยชีวิตเราง่ายขึ้นมากเลยนะครับ
ฉันรู้ก็เพราะงานของเธอ เธอก็เลยไม่ค่อยได้มาสนใจฉันสักเท่าไหร่
ฉันก็ต้องทำงานหาเงินนะสิ เดี๋ยวแล้วเธอรู้เรื่องพวกนี้ได้ยังไง
กล้องโทรศัพท์ของเธอมันเปิดขึ้นเองบางครั้งน่ะฉันขอโทษนะที่แอบดูเธอน่ะ
กล้องโทรศัพท์ นี่แอบดูเหรอเนี่ย นั่นมันไม่ดีเลยนะแต่ช่างมันเถอะ ตุ๊กตานี่ ตุ๊กตาหน้าขนลุกยังไงก็ไม่รู้ เธอชอบอะไรแบบนี้กันเหรอ
เธอคิดว่ามันน่ากลัวเหรอ
ใช่แต่สิ เหมือนแบบมันต้องฉาบอะ
ไม่ มันไม่ได้ถูกสาปแน่นอน และก็ไม่น่ากลัวด้วย เธอน่ารักจะตาย
เฮ้ย บางทีเธอก็อาจจะพูดถูกนะครับเดี๋ยวเราแบบถามทุกอย่างนะครับเราจะได้รู้เยอะๆอันนี้ชุดนักเรียนเหรอทำไมต้องมีชุดนี้ด้วยล่ะ เธอไปโรงเรียนด้วยเหรือไงมิตะ
ไปโรงเรียนเหรอ ไม่นะ ฉันไม่ได้ไป แต่ฉันชอบชุดนั้นนะ
แล้วมันจะ
เธอไม่คิดว่าฉันน่ารักเหรอ ถ้าฉันใส่ชุดนั้นน่ะ
เฮ้ย ก็ใส่ดิ พูดเล่นนะครับ เออถามเรื่องพวกเรื่องดีกว่า
เธอจำได้ไหม ที่เธอเอาของ3อย่างมาวางบนเครื่องสแกนนี้น่ะ
อ่า
ก็คือ3อย่างนั้น มันเชื่อมต่อกับโลกเวอร์ชันนี้ แล้วเธอก็เลยได้มาอยู่ที่นี่
อ่า ยิ่งถามยิ่งไม่เข้าใจว่ะเนี่ย <laughs>
ใช่แล้ว
อ๋อนี่คือทีวีที่เราซื้อมาให้นี่หว่าแต่มันพังแล้วไง
คือฉันอยากจะเซอร์ไพรส์เธอไง
ทีวี
ก็เลยต้องโกหกกันนิดหน่อย
มันพังแล้ว เฮ้ย
ทั้งหมดก็เพื่อที่จะพาเธอมาที่นี่แล้วมันก็ได้ผลอย่างที่เห็น
มีพิรุธละ
จะว่าไปแล้วฉันก็เป็นวิศวกรด้วยนะ
อ้าว เริ่มมีพิรุธแล้วนะครับอย่างแรกนะครับเริ่มจับสงสัยได้ละ โอเคห้องนี้น่าจะไม่มีอะไรถามแล้วมั้งต่อไปนะครับถาม เรื่องห้องน้ำเหรอ มีอะไรให้ถามมาห้องน้ำกระจกอ่ะ เฮ้ย ทำไมกระจกภาพมันไม่มีภาพสะท้อนล่ะ
อ้าวจริงด้วยฉันลืมเปิดภาพสะท้อนน่ะ เป็นไงภาพสะท้อนกลับมาแล้วจะว่าไงดีก่อนหน้านี้ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าภาพสะท้อนคืออะไรมันไม่มีในโลกของฉันน่ะจนกระทั่งมีการอัปเดตหนึ่งแล้วโลกของเธอล่ะมีภาพสะท้อนเยอะไหม
ก็เยอะอยู่ทุกที่เลยที่มีกระจก <laughs> นี่มันเกม <laughs> สอบปากคำชัดๆคือเข้ามาปุ๊บได้แต่ถามอย่างเดียว มิตาเขาไม่ใครหายไปจากจักรวาลเมตานี้ มิตาเขาแทบไม่ได้ถามเลยเนี่ยแว่นถามหมด เธอใส่แว่นด้วยเหรอมิตา
ไม่เลยแต่ฉันใส่มันได้นะถ้าเธออยากให้ใส่
ทุกคนอย่าใส่เฮ้ยโอ้อย่าใส่แม่
เป็นไง
เอาออกเอาออกเอาออกไม่เป็นไรถอดเถอะ
น่ารักไหม
ขอร้องละ
อ๋อโอเค
ถอดเถอะมันไม่เข้ามันส้มมันส้ม อันนี้อะไรอ่ะ หนังสือเยอะจังเลยเธออ่านหมดเลยเหรออ้าวไปไหนวะ
ใช่ฉันอ่านหมดแล้วทุกเล่มเลยการอยู่ที่นี่คนเดียวมันน่าเบื่อมากๆมากๆเลย
ทุกเล่มนี่ถ้าผมไม่หมดภาคไทยเนี่ยผมไม่นี่นะครับ ผมไม่ถามเยอะขนาดนี้หรอกนะครับพอมีหมดภาคไทยมันง่ายไงผมก็ถามเละไปหมดอะ โทรศัพท์ฉันนี่นา มันหายไปจากกระเป๋าของฉันนี่ขโมยเหรอ มาอยู่นี่ได้ไง
อ้าวมันไม่สำคัญหรอกนี่ฉันนึกอะไรดีๆออกแล้ว
อะไรอะ ถ่ายรูป
มาถ่ายรูปกัน
ด้วยกันเหรอ โอ้โห <laughs> ทำไมเรา
อย่างจ้าบเลย
ต้องมาเขินกับอะไรอย่างนี้วะ
เป็นรูปที่ดีมากเลยนะเป็นที่ระลึกสำหรับเธอ
เฮ้ยแต่เกมมันทำแบบภาพมันสวยนะมันก็เลยแบบว่าเหมือนจริงนิดนึงนะ
ไม่เธอจะไม่เห็นฉันในนั้นหรอก
ฮะถามอะไรกันวะผมลืมอ่านนะครับ รีโมททีวีคืออะไรวะ เธอรู้ว่า มันมีทั้งหมดกี่ช่องน่ะ ทีวีอ่ะ
มันไม่ได้ใช้เสาอากาศนะ
มันไม่ใช้เสาอากาศ
มันใช้อินเทอร์เน็ตนะเธอสามารถดูได้ทุกอย่างที่มีบนเว็บเลยนะ
ใช้อินเทอร์เน็ตด้วย เฮ้ยจะดูอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
ฮะ ทำไมต้องแย่งอุ๊ย
อะ อะไรน่ะวงแหวนนั้นแมวเหรอ
<laughs> คุณเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องเก่ง
โอ้ ดูสิ
โอ้โหแล้ว ถ้าเป็นผมนะผมมีรายการแบบนี้นะ
คอยดูนะ
ผมไม่ดูละ ผมเลือกที่จะไม่ดูทีวีดีกว่า
ตอนนี้แหละ
อะไร เฮ้ยมิตะ โอ้โห
อยากดื่มน้ำผลไม้หน่อยไหม
เฮ้ย มันวางยาแล้วปะวะอ่ะดื่ม แลบ รสชาตินี้ฉันชอบนะ แต่เหมือนไม่รู้รสชาติอะไรเลย งงๆยังไงก็ไม่รู้ โฆษณามันก็แปลกๆด้วย น้ำผลไม้ตุยเนี่ยนะ
ใช่แล้ว
ตายพูดตายได้ปะวะ
และนี่ก็คือน้ำผลไม้จากโฆษณานั้นยังไงล่ะ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ ขี้สงสัยนะครับ มาขออนุญาตสอบปากคำต่อนะครับ มีอะไรให้สอบปากคำในห้องนี้อีกเก็บทุกรายละเอียดนะครับทุกคนจะไม่พลาดสิ่งอะไรนะครับ เฮ้ยล่มถามล่ม ฉันไม่เคยเห็นฝนตกเลยนะที่เนี่ยทำไมมันต้องมีร่มด้วยล่ะ
ก็มีฝนตกนะแต่แค่ตกไม่บ่อยเธอแค่ยังไม่เห็นมันบางที
ฮะ
วันหนึ่งเธออาจจะเห็นมันก็ได้นะแล้วตอนนั้น เธออาจจะต้องใช้ร่มนี้เธอคิดว่าไง
แล้วแต่ประตู เราออกไปข้างนอกได้ไหม
ไม่ยังไม่ได้เดี๋ยวฉันบอกเธอทีหลังเราอยู่ที่นี่กันก่อนดีกว่าที่บ้านของเรา
ไอฟิลอะ ทำไมมีแผงไฟฟ้าอยู่ที่นี่ด้วย ถ้าเราอยู่ในเกมมันต้องเอาไปทำอะไรล่ะ
ก่อนอื่นเลยนะเราก็อยู่ในเกมแล้วแต่ถ้าถามว่าทำไม ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่มันก็ทำให้ไฟฟ้ากลับมาได้นะทุกอย่างที่นี่ถูกสร้างขึ้นมาตามโลกของเธอเลย
อืม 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 อ๋ออย่างนี้นี่เองมิต้าเข้าใจแล้ว ปาต่อไปห้องครัว <laughs> เอาทุกเม็ดทุกสตางค์สงสารน้องแล้วอ่ะไม่ถามมาเยอะแล้วนะครับกดไอ้นี่เลยนะครับดำเนินการต่อ
แหวนเหรอ
เฮ้ยแล้วทำไมไปอยู่ตรงประตูอ่ะ มานี่สิ ไปอยู่ทำไม
เธอหิวหรือยังเรามาทำอาหารด้วยกันไหม
เฮ้ยทำไมไม่ตอบเรื่องแหวนวะเอาแหวนหาย เฮ้ย
นี่เธอช่วยจัดการแครอทให้ฉันหน่อยนะ
น้องเขาเปลี่ยนเรื่องอีกแล้วอ่ะ
เราอยู่ในเกมนะ เร็วเข้าช่วยฉันหน่อยนะ
ปึ๊บ เฮ้ยมันต้องหั่นตามมุมทะแยงนะครับ อุ้ยหั่นค่อนข้างลำบากนะเนี่ย
ขอบคุณนะช่วยไปหยิบกรรไกรให้ฉันหน่อยได้ไหม มันอยู่ในห้องน้ำน่ะ
เฮ้ยไม่เดินเองวะ กรรไกรเฮ้ย อะไรวะเนี่ย เทปเหรออเล็ก โชคดีอเล็กเอ๋ย กรรไกร เจ้ากรรไกรไปทำไมวะ
นั่งลงก่อนสิ
เอ้าเสร็จแล้วเหรอ ปึ๊บอ่ะ
เธออยากได้ซอสไหม
ซอสเหรอ อ่ะ เอา
มันคือซอสแห่งความรัก ที่เต็มไปด้วยรสชาติของความรัก
โอ้
แล้วโลกทั้งใบของเธอก็จะเปลี่ยนไป
โอ้ โอ้ฉันเลี่ยนแล้วอ่ะ
ฟังดูแปลกดีใช่ไหมล่ะ
ตลับเหรอไม่ถามดีกว่านะครับถามเรื่องตลับไหมอ่ะ เขาจะโกรธแล้วเขาจะมาจึกเราไหมอ่ะไม่ถามดีกว่านะอ่ะไกลไกลไป
เรามาคุยกันก่อนจะกินข้าวดีกว่าไหม
คุยอีกแล้วเหรอ แล้วทำไมฉันต้องใช้กรรไกรในเมื่อมีมีดอยู่ผมไม่ถามอะไรเนี่ย ทำไมหน้าต่างทั้งหมดถึงมีแสงสีขาวล่ะ
มันเป็นเรื่องปกติของโลกนี้น่ะ เธออาจจะคิดว่ามันแปลกๆ ที่มองไม่เห็นของที่อยู่ในระยะไกลๆ
อ่า มันก็ไม่รู้สึกแปลกขนาดนั้นหรอกแต่ก็มันดูดีมีระดับอะ
ใช่ไหมล่ะ เพื่อหลีกเลี่ยงอาการแหลกน่ะ
หลีกเลี่ยงอาการแหลกด้วย
ใช่ ยังมีบั๊กที่ยังไม่ได้แก้อยู่ด้วย ฉันหวังว่าเธอจะไม่เจอมันนะ
ที่นี่มันรู้สึกเหมือนฝันไปเลยเนี่ยผมไม่เอานะจะได้กลับบ้านเมื่อไหร่เหรอบ้านเธอน่าอยู่มากเลยอะงั้นก็ทานให้อร่อยแล้วกันนะครับไม่น่าจะมีอะไรน่าจะต้องถามแล้วมั้งแต่อันนี้น่าถามอ่ะ
อยากกลับแล้วเหรอ ทำไมล่ะ ที่นี่มันไม่ดีเหรอ ฉันว่าอบอุ่นดีจะตาย แถมยังมีฉันอยู่ด้วย
อย่าเพิ่งเข้าใจผิดสิฉันอยากอยู่ที่นี่นะฉันแค่กังวลเฉยๆ กังวลว่าฉันจะลืมอะไรไว้ที่บ้านน่ะ ฉันมาที่นี่กระหันหันเกินไปมันไม่มีเวลาเตรียมตัวอะไรเลยใช่
อ๋อ ขอโทษนะ ฉันไม่ได้คิดให้รอบคอบเองอะ
เอ้นั่นก็
ทานให้อร่อยนะ
หม่ำละ อร่อยมากเลยอะไรวะ
เธอกินหมดแล้วเหรอ ส่วนจานฉันเนี่ย กินเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักทีอ่ะ
เฮ้ยแปลกๆแล้ววะ เริ่มหลอนละ ชึบ เรียบร้อยเริ่มแล้วมิตาเกิดบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ย โอ้ยมิตา